ใจเป็นสัตว์นรก เวลามันไปจมอยู่ในนรกเนี่ยไม่ดี อย่าเอาใจไปอยู่ที่ความโกรธ อย่าเอาใจไปอยู่ที่ความโลภความหลงอิจฉาริษยาไม่ดีหรอกโยม ขอให้เราฝึกใจ ถ้าเรารู้กับใจตัวเราเนี่ยเออใจเราตอนนี้มันเป็นนรกนะเตือนตัวเองไฟนรกเนี่ยโยมดูนะไอ้ไม้ขีดนะไฟแช็กนะอย่างนี้นะบักไฟติดขึ้นมานะมันยังเป็นไฟภายนอกนะแต่ถ้ามันเกิดไฟภายในเนี่ยโยมผัวกับเมียฆ่ากันได้แม่กับลูกฆ่ากันได้ลูกกับพ่อฆ่ากันได้ ไฟโทสะบ้านทั้งหลังตึกทั้งหลังมันเผาได้นะโยมโลกทั้งโลกเนี่ยมันก็จะระเบิดได้นะถ้ามันเกิดโทสะไฟภายในนี่แหละไม่ไม่ชนิดที่ไม่ล้างไม่ผลาญแน่ๆนะเราเรียกว่าไฟอะไรกันเนี่ยไฟในนรกเนี่ยโอ้โห มันร้อนเพราะนั้นน่ะนรกอย่าให้เกิดในใจสวรรค์ก็อยู่ในใจสวรรค์ในอกนรกก็อยู่ในใจให้เราสร้างบุญสร้างกุศลขอให้รีบสร้างกุศลทานศีลภาวนาบารมี มันจะเป็นมหาอานิสงส์กับพวกเราสืบไป